อุทาหรณ์สอนใจเมียฝรั่งเฮือกสุดท้ายของหัวอกคนเป็นแม่นะ ป่วยโรคมะเร็ง ระยะที่ 3 เนาะอยากกลับบ้านไปอยู่กับลูก ลูกขอไว้สัก 2 ปี เนาะออกรถ นะ ช่วยผ่อนรถก่อนแล้วค่อยกลับมา โอ้ย เป็นคำพร่ำภาวนา หัวอกชีวิตคุณป้านะคะ ที่ส่งจดหมายไปหาคุณชัยก็ขออนุญาตเนาะคุณป้าเนาะเป็นเรื่องราวที่มาสร้างวิทยาทานให้กับ ลูกๆหลานๆนะคะ ทุกคนจากชีวิต การระบายความรู้สึกไม่ได้มาเรียกร้องต้องการความเห็นใจ แต่อยากให้รู้ว่าสิ่งที่คุณป้านะคะที่ในชื่อว่าเป็นแม่ หรือว่าเป็นลูกสาวที่รับผิดชอบพ่อแม่ครอบครัว แล้วก็ลูกณอึดใจสุดท้ายว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน แถมสุดท้ายให้ฝากคนใกล้ตัวรู้จักให้เอากระดูกกลับบ้านไปนะ เพื่อลูกจะได้รู้ว่าแม่ทำเพื่อลูกจนเฮือกสุดท้ายของชีวิต โอ้ย อ่านแล้วเศร้า มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวยาวๆ ขออนุญาตจากช่องคุณชัยจากคุณป้านะ ขอให้หายเจ็บหายไข้สุขภาพแข็งแรงเนาะ เอาจริงๆ แรงดลบันดาลนะคะยืดเวลาให้กับตัวเองพี่น้องขา สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะอายุ 63 ปี ใช้ชีวิตอยู่ใน ต่างประเทศหลายปีแล้ว ดิฉันไม่ใช่คนมีชื่อเสียง ไม่ใช่คนเก่งอะไรหรอกค่ะ แค่เป็นแม่คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงธรรมดาที่ตอนนี้อยากระบายความรู้สึก อยากให้คนใครสักคนรับฟังดิฉันเหนื่อยเหนื่อยเกิน เหลือเกินกับชีวิตนี้ค่ะ ชีวิตที่ใครๆคิดว่าอยู่เมืองนอกรวย นะชีวิตที่ใครๆคิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วสบาย แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่ากว่าดิฉันจะส่งเงินกลับบ้านไปเป็นล้านล้านเนี่ย มันต้องแลกกับอะไรบ้าง ต้องอดต้องทนต้องทำงานจนมือแตก ตื่นตี 5ทำกับข้าวเองเพราะไม่มีใครจะดูแล เจ็บป่วยก็ไม่มีคนพาไปโรงพยาบาล หมอก็ต้องโทรนัดล่วงหน้า รอหลายวันถึงจะได้รักษาอันนี้จริงนะคะกฎเมืองนอกเนาะไป ใช้ไม่ใช่เหมือนบ้านเราอยากไปตอนไหนก็ได้นะคะ หาหมอ ตอนนี้ดิฉันป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะที่ 3 ค่ะ หัวโล้นไม่มีผม ไม่อายแล้วค่ะ ไม่มีอะไรต้องอายอีกแล้ว เพราะชีวิตนี้มันเจ็บจนไม่เหลืออะไร ให้กลัวอีกแล้วอุ้ยแต่สิ่งที่เจ็บกว่าร่างกายก็คือหัวใจ ลูกชายอายุ 40 กว่า ดิฉันต้องผ่อนรถให้เขาอีก 2 ปี เลี้ยงหลานส่งค่าเทอม ค่ากิน ค่าน้ำมัน ทุกบาททุกสตางค์ คนเป็นแม่จะทิ้งลูกได้ยังไงคะ โอ้ย แม่เอ๋ย ลูก 40 กว่า ทิ้งลูกบ่ได้นะ ญาติพี่น้องก็เห็นว่าดิฉันอยู่เมืองนอกรวยแล้ว ใครมีปัญหาอะไรก็ขอแต่เงิน เรื่องที่ดิน เรื่องธุรกิจน้องสาวเปิดร้านผลไม้ ไม่มีเงินดิฉันก็ต้องช่วยดิฉันนะคะ ที่ดินที่ดิฉันซื้อไว้เป็นชื่อของแม่ พอแม่ตุย แม่ดันบอกว่าก่อนแม่ตุยเนาะแม่ดันบอกว่า เธอรวยละ ให้น้องไปเถอะ ทั้งๆที่ดินน่ะดิฉันเป็นคนจ่ายเงินล้านกว่า วันนี้ที่ดินก็กลายเป็นของน้องไปหมด ดิฉันไม่มีอะไรเหลือเลย แม่ให้ทุกอย่างกับน้อง แล้วบอกดิฉันว่ามึงรวยแล้วไปหาใหม่เอาเองนะ เจ็บสุดๆคำพูดของแม่เนาะแม่จะรู้ไหมว่า รู้ไหมคะว่าดิฉันจะหาเงินกว่าดิฉันจะหาเงินมาได้นับล้าน ดิฉันต้องเจ็บ ต้องเหนื่อยขนาดไหนนะคะต้องทนสามีฝรั่งกดขี่ ต้องแบกรับความเงียบเหงา ต้องกินข้าวคนเดียว ต้องนอนร้องไห้คนเดียวนะคะแล้ววันหนึ่งแม่ตุยไป ดิฉันก็ป่วย ไม่มีสมบัติอะไรเหลือสักอย่าง จะตุยก็ไม่รู้ว่าจะตุยเมื่อไหร่นะ เพื่อนในต่างแดนบางคนก็ดี บางคนก็เห็นแก่ตัว สุขภาพ พากันเที่ยวเนาะตอนสุขภาพดี แต่พอป่วยไม่มีใครมา กลัวติดโรคมะเร็งจากดิฉัน เห็นดิฉันหัวโล้นก็เมินหน้าหนีโอ้ยป้าเนาะทุกวันนี้ดิฉันอยู่คนเดียว ดิฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้รอวันตุย แต่ดิฉันก็ยังต้องยืนหยัดเพื่อลูก ผ่อนรถให้เขาอีก2 ปีถึงจะหมด ดิฉันไม่รู้หรอกว่าจะอยู่ถึงวันนั้นไหม หากวันหนึ่งดิฉันจากไปเนาะที่ต่างแดนก็แค่ใครสักคนช่วยเอากระดูกของดิฉันกลับบ้านเกิดด้วยเถอะ ให้ลูกได้รู้ว่าแม่เขารักเขาแค่ไหน แม่ที่ยอมตุยเพื่อลูกจริงๆ ดิฉันเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงบริษัทคุณชัย ไม่ใช่เพื่อเรียกร้องอะไร แค่อยากให้ใครสักคนรับฟังรับรู้ว่ามีแม่คนหนึ่งที่ชื่อว่านะยืนอยู่ตรงนี้ เจ็บอยู่ตรงนี้และกำลังสู้สุดแรงเฮือกสุดท้ายของชีวิต ขอให้คำพูดของดิฉันเป็นคำเตือนสำหรับหญิงไทยที่กำลังจะเดินทางไปต่างแดน อย่าหวังพึ่งฝรั่ง อย่าหวังว่าการมีผัว เมืองนอกจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ถ้าคุณยังใช้เงินเกินตัว ยังเลี้ยงลูกแบบตามใจ ยังไม่ยืนให้มั่นด้วยตัวเอง ฝันนั้นก็จะพังยับเยินเหมือนดิฉัน สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับฟังเสียงหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ด้วยความเคารพจากคุณป้านะคะ โอ้ยพี่น้องค่ะ หัวอกคนเป็นแม่ยังจะสู้เฮือกสุดท้ายนะ 2 ปีกับค่าผ่อนรถ ส่งค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าใช้ค่าเทอมลูกหลาน จะไปถึงไหมก็ยังมีความหวัง ฝัน ใครสักคนที่จะหอบกระดูก ไปให้ลูกเนาะถามจริงๆเนี่ยบอกลูกไหม สิ่งที่ทุกข์ยากหนักขนาดเนี้ยปลดล็อกเอาเวลาที่เหลือ รักษากายรักษาใจตัวเองได้ไหม ลูก40กว่าแล้ว ให้เขาแบกรับครอบครัวของเขาได้แล้วนะ ปล่อยเขาเถอะ จริงๆ รักสุดใจแต่ณวันนี้ต้องรักตัวเองก่อน การมะเร็งที่นี่ถ้ามีพลังกำลังใจและจิตใจที่เข้มแข็งมันก็จะยืดเวลาให้กับตัวเราไปอีกนะ ไปอีกนะ เพื่อตัวเอง แต่ในหัวใจของแม่มีแต่ความเศร้าหมอง อย่าลืมว่า โรคเครียด ความเครียด การคิดมาก มันเป็นอาหาร อย่างดีของโรคมะเร็งที่มันจะลามไปได้เร็วมากๆเนาะ ยายจ๋าก็อยากให้ป้านะคะผ่านมาบ้านยายจ๋าเนาะให้ได้ยินว่าณวันนี้ป้าต้องคิดถึงตัวเองมากๆ สิ่งที่จะชนะมะเร็งได้นะคะคือหัวใจเนาะคือความสุข และถ้าคิดแบบนี้ความสุขนั้นน่ะเขาเรียกว่าความสุขยาใจรักษาโรคในตัวจะเอามาจากไหนนะคะนอกจากตัวเองเท่านั้นคุณป้าขา โอ้ยยังห่วงลูกแล้วยังคิดจะทำเพื่อลูกจนเฮือดสุดท้ายนะคะชีวิตเราหนีไม่พ้นหรอกนะเรื่องความตุยเนี่ยคนดีๆอาจจะตุยก่อนก็ได้เนาะแต่ถ้าเราพยายามทำจิตใจเข้มแข็งปล่อยวางในสิ่งที่เราแบกรับไม่ไหวแล้วถอยหลังมาเติมพลังนะทำทุกวันให้เป็นวันสุดท้ายเพื่อรักษากายเราเพื่อตัวเราเนาะ ได้ยายจ๋าเชื่อเลยนะว่าปาฏิหาริย์จะมีจริง นะแล้วเราจะยืดตัวเองอยู่กับตัวเองในต่างแดนได้เพราะณทุกวันนี้เอาตรงๆชีวิตเราเนี่ยนะก็อยู่ตัวคนเดียวหาเงินคนเดียวแบกรับทุกคนมาแต่ถึงเวลาเรางอมจนณสุดท้ายใจเราก็อยากกลับไปเพื่อให้ลูกดูแลและรักษาแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยกับการที่จะต้องมาแบกรับภาระ ค่างวดลูกอีก 2 ปี แล้วทีนี้พอถึงณขณะสุดท้ายหอนใจสวอยสวอยอยู่ เราก็ยิ่งจะห่วง เพราะว่าค่าเทอมหลานก็ยังอยู่กับเราทุกอย่างอยู่กับเราแบบนี้ มันไม่ได้ฝึกให้เขาเพื่อที่จะลุกสู้เพื่อเขาได้เลย แต่บอกเลยนะคะคุณป้า เขาไม่ปล่อยให้เขาตุยหรอก วันข้างหน้าไม่มีเรา เขาก็ต้องสู้เพื่อชีวิตเขานะคะจริงๆ แต่ทีเนี้ยถ้าเราดัดตั้งแต่ตอนนี้เราอาจจะเห็นความเก่งของลูก ก่อนที่เราจะสิ้นลมไป เราอาจจะภาคภูมิใจกว่าด้วยซ้ำนะคะบอกความจริงเล่าความรู้สึกให้เขาอย่างเข้าใจ เงินที่เราได้จากการรักษาตัวที่นี่เจ็บป่วยเนาะก็ให้เอาเพื่อ support ตัวเราเติมความเติมเต็มในระยะสุดท้ายของชีวิตดีกว่าไหมอะคุณป้าเอ้ยเนาะบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง รักษากายรักษาใจ เข้มแข็งเพื่อรักษาตัวนะต่อต้านโรคร้ายด้วยแรงบันดาลใจด้วยตัวเองนะคุณป้ายายจ๋าขอเป็นกำลังใจ ขอบคุณเรื่องราวที่เอามาเล่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ขอให้วิทยาทานนี้ถอยย้อนกลับไปปกปักรักษาคุณป้า ให้มีพลังฮึดสู้รักษาตัวเองเด้อคุณป้าค่ะ